สวัสดีค่ะ
ถ้าได้รองเท้าด้วยจะสวยนะเนี่ย
คือ พี่เนทพี่เนทเออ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 
เต็มตัว
จ้ะ
อย่าเพิ่งมามุมนี้ขายังไม่ยาว
พี่ดาพี่ดาหลบนิดนึงได้ไหม เบย ถ้านางจะหมุนเบยเสร็จแล้วก็กิ้งตกบันไดเบย
ถามว่ากลัวไหม วันนี้รองเท้ารองเท้ารุ่นนี้หนึบหนัก ตกแล้วปากก็แตกเหมือนกัน ไม่ได้ตกแล้วปากไม่แตกอะ
อันนี้จ้ำนิดเดียวโดดถึงเพดานเลยนะเนี่ยรุ่นเนี้ย
ใช่อุ้ยแต่มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบันไดมันแคบ
มันแบบอันนั้นอะแบบวิ่งแล้วมันลองน้ำหนักอะ
นี่ต้องมาโดดข้างล่างผู้ชายกัน
โอ๊ย เอ้า โอ้มาแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่ฝากเลยล่ะ ซื้อยัง แม่ลูกอยากได้แม่
กระเป๋าตังค์แม่อยู่ไหน กระเป๋าตังค์แม่อยู่ไหน พี่ลดให้
ลดเหลือสามร้อยถ้วน
เหลือสามร้อยถ้วน
ใช่เหรอ
จากจากจากสองร้อยยี่สิบเหลือสามร้อยถ้วน
ราคาไหนระหว่างสาม
ที่เหลือที่เหลือพี่โอออก
ได้ค่ะกล้องอะไรเนี่ย ใหญ่มากอ่ะ แต่กล้องรุ่นนี้แบบดีมากเลยนะ แบบว่า อย่าคบกันเลยอ่ะถ้าใช้ก็ มันน่าเรียว
นี่เนสศิลปินเกาหลีใช้เยอะนะ
ใช่ไหม
ดาราเกาหลีต้องใช้ทุกคน
พ่อ พ่อ
เครื่องเท่าไหร่คะ
ฮะ อืม
อุ้ยนะ อุ้ยดีอ่ะ คนไปเจอตัวจริงแล้วเขาเอ้าไม่ใช่นี่ ตั้งเวลาเหรอ
ฝั่งไหนย้อนแสง
ไอ้มืดๆนั่นแหละเบลอร์ ไอ้ภาพสว่างเบลอน้อยกว่าภาพมืดอีกนะ
ไม่ลมมันพัดพอดีเนาะ พี่เนสพี่ยังไม่ได้กล้องหน้า
อุ้ยอย่า
เลยเหรอคะ หนึ่งสองสาม
นี่
เอาก็เห็นชอบมัวมัวไม่ใช่เหรอ
เนทเขาไม่ได้ชอบเบลอร์เขาถ่ายไม่ชัดเอง
อ๋อ
ไม่เอาไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันไม่เอา
เรื่องเบลอเหรอ ภูมิติดไปด้วยแท็กภูมิไหมนะ
จริงๆควรจะทะเลาะกันเรื่องชัด
แท็กภูมิด้วยใช่ไหม
ถ่ายชัดทำไมเนี่ยพี่คอนเซ็ปต์
ใครถ่ายด้วยไหม
ไปดิไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลย ไปเลยพี่เอไปเลยไปเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แล้ว